อืม
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุขคนสมองสุบอน พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้องในยามสวยๆเนาะ มื้อนี้ก็ยังบ่ได้เมื่อบ้านพี่น้องเอ้ยฝนตกลัดทาง ไก่น้อยก็หลับล่ะ นอน <laughs> นอนแหละพี่น้องเอ้ยสบายดีป่ะลุง
สบายดีฮะ
ขอไข่ก็บ่ได้เมื่อดำนามื้อนี้ฝนตก
เมื่อแล้วนี่ เอาทำซื่อๆแล้วเดี๋ยวนี้ฉันถ้าพระเจ้าเมื่อยชิจะคนเมื่ออะไรได้เดือนนี้
งัวเด้สาเหตุว่างัวออกขึ้นมาผูกนะปะ ใส่เอากุ๊บ
เป็นยังก็
ใส่เอากุ๊บลงไปเอางัวขึ้นมาผูกไว้เท่าเดิม แม่ใหญ่ก็ฝนตกแล้วบ่ได้ออกมา แม่ใหญ่ก็เจ็บอยู่เบิดคืน แม่ใหญ่มังก็เจ็บอยู่เบิดคืนพี่น้องเอ้ยซักยา ซักยาแก้ปวด ก็บ่อยู่ บ่ได้นอนเบิดคืน ฝนตกนะลูก อยากพาเมื่อยากลูกนะ ฝนก็บ่เอื้อนบ่หยังให้จักดี้ ฝนก็ตก ตกตั้งแต่เช้าๆพี่น้องเอ้ย ตกตั้งแต่เช้าๆเช้าปานนี่ ข้าวปานนี่ยังบ่หยุดอยู่ ว่าสิเข้าเมือหาแม่ใหญ่ก็ยังเข้าบ่ได้ ฝนตกเนาะ ฝนตก คันสิพาลูกเมือ ก็เปียกเปี้ยย้านลูกเป็นไข้เป็นหนาวแข่งฝน แม่นอยู่ดอกกั้งจ้องเนาะพี่น้องกั้งจ้องผัดขี่โลด มันก็เปียกคือเก่าหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเราน่ะบ่ได้นอนบ้านพี่น้องเอ้ยเราน่ะเมื่อแต่ยามกลางเว็นเนาะเมื่อแต่ยามกลางเว็นแล้วก็ค่ำแล้วเราก็ออกมา เอฟ ซี เพิ่นก็ ก็มีส่วนน้อยหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ก็เข้าใจอยู่ว่า เป็น เอฟ ซี เนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณทุกการ ติดตามรับชมแล้วก็ขอบบุญขอบคุณที่คอยให้กำลังใจหั้นแหละเนาะ แต่เวลาเราลงคลิปเก่าไปนะพี่น้องเอ้ยคือเมื่อวานนี่แหละเนาะเมื่อวานนี่ เฒ่าแม่ก็ยากงัวเนาะก็ออกมาเลี้ยงงัวบ่าวไข่ก็เมื่อดำนา เมื่อดำนาแล้วก็โทรให้ลงไปลาดเอาพ่อน้องแทน อันเจ๊สายแดกกับผัวกับน้องกฐินกะ ไปลัดเอาแม่น้องอายมาแต่ศรีสะเกษเนาะไปลัดเอาละสาวมาแต่ศรีสะเกษ เฮาก็อยู่กับ อยู่กับแม่ใหญ่อยู่กับลูก อยู่กับน้องไก่น้อยกับแม่ใหญ่มัง คันบ่ลงคลิปเก่าผัดบ่มีคลิปลงเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ถ่ายหยัง เฝ้าคนโซ เนาะพี่น้องเนาะก็ ก็เข้าใจเนาะเฮาก็เลยปล่อยคลิปเก่าไปซะก่อน มันบ่ได้หาถ่ายหาหยังพี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่ก็นับมื้อแบบเจ็บแบบ เจ็บแบบบ่ขะยะเลยพี่น้องเอ้ยเจ็บอย่างเดียว จะแม่นทรมาน อยู่กับเฮาเมื่อวานนี่ก็จมโอ้ยจะแม่นเจ็บจะแม่นออกร้อนจะแม่นทรมานเด้ลาวอะ เฮ็ดจั่งใดเลยเนาะพี่น้องเนาะ ได้แต่สู้ เมื่อเห็นลาวก็ เว้าบ่ออกพี่น้องเอ้ย แต่พยายาม พากันพยายามเข้มแข็งเนาะ พากันพยายามลูกหลานน่ะพากันพยายามเข้มแข็ง บ่ให้เลารู้ บ่ให้เลารู้ว่าซุมเราอ่อนแอเนาะ ย้านเลาคิดหลาย พยายามร่าเริง พยายามให้มีเสียงหัวเราะ ฝนก็ตกบ่หยุดบ่เซาบ่เอื้อนบ่หยังให้จักดี้เลย เข้าเมือก็เข้าบ่ได้ จักเมือหาแม่ใหญ่ก็ คันฝนตกคุมื้อแนวนี้ก็สิได้นอนบ้านนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เนาะ คันเป็นแนวนี้ก็สิได้นอนบ้านนั่นแหละ พี่น้อง เฮาน่ะยามมื้อเช้าแล้วเมื่อ เมื่ออยู่นำแม่ใหญ่ค่ำมาแล้วอ้ายเอื้อยน้องมาเบิดแหละ เฒ่าแม่ก็เขาเมื่อแล้วเฮาก็ออกมาเนาะออกมานอนเถียงนา คันสิปาให้เบาไข่นอนผู้เดียวก็ได้อยู่พี่น้องเนาะ เบาไข่น่ะเพิ่นเคยไล่นอนน่ะเคยไล่เคยอะนะพี่น้องเอ้ย แล้วเฮาล่ะบ่อยากปาให้นอนผู้เดียวเนาะ เฮ็ดจั่งใดแหละ สุขภาพกันบ่ห่างกายนี่แล้ว เฮาน่ะคิดทางใดก็ท้อ ฝนก็ตกลัดทางเมื่อก็บ่ได้เฮ็ดแนวใด สิเอื้อนก็บ่เอื้อนฝนก็สงสัยมันสิรินใส่เข้าพรรษาบ่จักเนาะพี่น้องเนาะ เว้ามาแล้วก็ท้อพี่น้องเอ้ย แบบว่าง่ายๆมันทำใจบ่ได้พี่น้อง รู้อยู่ว่าทุกคนต้องท้อ แต่ว่ามันทำใจบ่ได้ ทรมานสุดๆเลย เห็นยิ้มเห็นเว้าเห็นเบิกบานบ่แม่นว่าบ่คิดได้พี่น้อง พยายาม พยายามเข้มแข็ง พากันพยายามเข้มแข็งเนาะลูกหลาน บ่แม่นสิว่าบ่โศกบ่เศร้าใดพี่น้องเอ้ย สิเห็นซุมเฮาร่าเริงน่ะเนาะ เมื่อยท้อพี่น้อง มรสุมชีวิต แบบหนักหน่วง เจ็บพี่น้องเอ้ยแม่ใหญ่น่ะเจ็บ เจ็บแล้วก็ออกร้อนออกรนมุนหมู่มุนมัด ทรมาน โอ้ยจะแม่นเจ็บออกร้อนจะแม่นเจ็บออกรนจะแม่นทรมานเด้ลูกเอ้ย เฮาน่ะอยู่นำแม่ใหญ่เมื่อวานนี่ได้ยินแม่ใหญ่เว้าคำนี้ออกมานะ น้ำตาตกใน พยายามกั้นไว้ กั้นไว้แล้วก็ ยับออกมาห่างๆ ยับออกมาจากแม่ใหญ่ห่างๆเนาะ กั้น กั้นบ่ให้เลาเห็น พยายามเข้มแข็งให้ ให้ได้ที่สุดเนาะ ให้ ให้ พยายามเอาความเข้มแข็งมาสู้ต่อหน้าเลาให้เลาเห็น บ่อยากอ่อนแอให้เลาเห็นเนาะ ก็ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะที่คอยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ครอบครัวเรามาตลอด ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ ฝนบ่เซาแล้วสิเมือจั่งใดล่ะบาดนี้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย คือท้อแท้เดะเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆ ฝนก็ตกลงมาแบบบ่ขาดสายเลย